สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำความสะอาดเหรียญให้ดูกันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญบัวบานนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีกระไหลนะครับ หรือว่าไม่มีการชุบ รมดำหรือว่าอะไรนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญทองแดงเปลือยๆธรรมดานะครับ คราบสกปรกนี้ก็อาจจะเป็นคราบเหงื่อใครหรือว่า ปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ ที่อาจจะเป็น เหงื่อนะครับ เหงื่อบางคนอาจจะเค็มอาจจะเปรี้ยวนะครับ ไปจับโดนเหรียญถ้าเกิดปฏิกิริยาทางเคมีได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสนิม เป็นสนิมที่ยังไม่ฝังลึกนะครับ แต่ถ้าปล่อยไปนานกว่านี้ก็ อาจจะฝังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำความสะอาดซะก่อนนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมจะทำความสะอาดก็คือครีมนะครับ ครีมทาผิวของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างนะครับ อย่าใช้อะไรที่มันเป็นกรดแรงเกินไปนะครับ เพราะว่า มันจะใสเกินไปแล้วมันจะ ไม่สวยนะครับ ในวงการพระเขาจะไม่ชอบกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบนั้นก็ได้นะครับ ชอบแบบนั้นก็ได้เพราะว่า เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญทองแดงธรรมดานะครับ ไม่มีกระไหลนะครับ ไม่มีกระไหล ก็เดี๋ยวผมจะใส่ครีมลงไปในนี้เลยนะครับ เหมือนผมจะเคยทำแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ขยี้ให้ทั่วๆครับ ให้ทั่วๆเหรียญ นี่เดี๋ยวผมจะไม่ตัดไม่อะไรเลยนะครับ ทำถูๆไปอย่างนี้เลยนะครับ ออกแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ถ้าเรามีแปรงสีฟันเก่าๆก็เอามาขัดได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นแปรงนิ่มๆนะครับ อย่าแปรงแข็งมาก ถ้าแปรงแข็งเนี่ยผิวมันจะเป็นรอยนะครับ ผิวจะเป็นรอยแล้วก็จะไม่ไม่สวยนะครับ เวลาคนมาเช่าต่อหรือว่าอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเขาส่องดูมันก็จะ เขาเรียกว่าโดนสวดได้นะครับ โดนสวดได้ว่าเฮ้ยไปทำ ไปทำอะไรกับเหรียญมาไปทำผิวมาหรือเปล่า เพราะปกติในการทำผิวเนี่ยเขาจะมีการขัด ขัดตกแต่งผิวนะครับ สังเกตจุดสังเกตให้ดีนะครับ จุดสังเกตพระเก่าๆที่ทำใหม่นะครับ อันนี้ก็เอาไปพิจารณา พระ พระเก่าที่พระใหม่ที่ทำเป็นเก่านะครับลองเอากล้องส่องดูดีๆนะครับ ว่า มันมีรอยขัดหรือเปล่า ส่วนใหญ่พระที่แต่งผิวเนี่ยเขาจะเอาแปรงทองเหลืองนะขัด แปรงทองเหลือง ลองสังเกต เกือบทุกองค์นะครับ ลองลองหยิบมาดูครับ เราจะเห็น เห็นรอยแปรงนะครับ ขัด ถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้วส่องดูแล้วเห็นรอยแปรงขัด วางได้เลยครับ มันนั้นเป็นพระเก๊ครับ เป็นพระแต่งผิวนะครับ แต่ถ้าองค์ไหนหยิบขึ้นมาแล้วส่องดูกับแสงแล้วไม่มีรอยแต่งผิวเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็แล้วแต่นะครับดูดูกันเอาเองนะครับผมก็สอนดูไม่เป็นนะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยนะครับถ้ามีรอยแปรงขัดนะครับก็ จะเป็นพระเกซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างนี้เราก็ถูไปเรื่อยๆนะครับถูไปเรื่อยๆ คราบสนิมคราบอะไรดำๆก็จะออกนะครับ ก็จะสะอาดขึ้นมาหน่อยแต่ตอนแรกมันก็จะจะขาวนะครับนี่ขัดไปขัดมาก็จะเริ่มดำนะครับ เดี๋ยวเอามาออกมาดูกันครับ ออกมาดูก็ผมก็จะใช้ที่ผมหาได้นะครับ ที่ผมมีตอนนี้ก็คือคัตเติ้ลบัตนะครับ จริงๆก็มีแปรงครับแต่ว่าขี้เกียจไปหยิบ เอาที่หาได้ข้างๆตัวเลยครับ เอาอะไรก็ได้ครับนิ่มๆผ้ากระดาษทิชชู่นะครับ เช็ด อะไรก็ได้ที่เช็ดไปแล้วมันจะไม่เกิดเป็นรอยนะครับ เห็นว่าคราบสนิมคราบอะไรก็จะออกนะครับ มีแค่นั้นแหละครับเอาอะไรก็ได้ครับเช็ด ที่มันไม่สามารถทำลายผิวของโลหะ ได้นะครับ ถ้าใครชอบความใสขาวแวววาวเหมือนออกมาจากโรงงานใหม่ๆเลยนะครับแวบๆเลยก็ น้ำมะขามเปียกนะครับ หรือน้ำมะนาวผสมเกลือนะครับ แช่แป๊บเดียวนะครับไม่เกินห้าวิขาวใสนะครับจุ่มแป๊บเดียวนะครับ อันนั้นก็จะ คือ เขาจะจะรู้ได้ง่ายนะครับว่าพระ ล้างมานะครับแล้วก็ราคาก็จะตกนะครับแต่ถ้าใครชอบก็โอเคนะครับ เอาไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้ขายนะครับ แต่ทิ้งไปสักระยะหนึ่งก็ผิวก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับคราบดำๆก็จะออกแล้วครับ คราบสนิมก็จะออกตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะสะอาดแบบคลาสสิกนะครับไม่ใช่สะอาดแบบใส อย่างนั้นก็ บางทีคนไม่ชอบนะครับอย่างผมคนหนึ่งไม่ชอบละ ใสเกินไปมันดูแบบดูเหมือนพระเก๊นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ใช้กระดาษเช็ดชู่นะครับ ซับเช็ดเช็ดออกนะครับ ก็ถ้าเรามีเวลานะครับวันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้ามีเวลาแล้วก็ทำความสะอาด ในระยะเวลาที่มันนานกว่านี้อีกหน่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับคราบตรงนี้ก็จะ ตรงซอกตอนแรกนะครับก็จะหายไปแล้วครับเนี่ย เนี่ยนะครับ นี่ครับหายไปแล้ว หายไปแล้ว ก็จะสะอาดขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับเพราะว่า ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ถ้าเรามีเวลานานๆ เราอยากให้มันใสกว่านี้ก็ ใช้เวลาในการแช่สักประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ใช้แปรงนะครับมาขัดขัดปัดปัดเอานะครับ มาขัดขัดปัดปัดเอา นี่ ก็จะใสกว่าเดิมนะครับ ก็จะไม่ทำลายพื้นผิวของเหรียญนะครับ ผิวก็จะไม่เป็นรอยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราสะท้อนกับแสงดูก็จะไม่เป็นรอย แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าทำผิวนะครับก็จะเอาแปรงทองเหลืองนี่ขัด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  แล้วก็จะเป็นรอยนะครับจะเป็นรอยไปในทางเดียวกันเลย อันนี้ไม่เสียผิวนะครับแค่เอาออก เอาสนิมออกถ้าเกิด เราเก็บสนิมไว้นานๆมันจะกินนะครับมันจะกินเข้าไปในพื้นผิวนะครับ จะกินเข้าไปในพื้นผิวเลยจะทำให้เหรียญเนี่ยเกิดรอยพุนได้นะครับ อันนั้นเรื่องใหญ่เลยครับ อย่าเก็บไว้ครับสนิม กลับไปดูพระของตัวเองนะครับว่าเราเก็บไว้ในที่ชื้นไหมนะครับ พวกตระกูลเหรียญเนี่ยนะครับระวังให้ดีนะครับมีนิดนึงก็ต้องรีบทำความสะอาดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินยาวนะครับเป็นวงกว้างไปเรื่อยๆนะครับมันไม่หยุดแค่นั้นนะครับ มันจะกินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ สะอาดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำอันนี้ไม่ไม่ทำนะครับอันนี้จะไม่ไม่ทำจะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ กำจัดสนิมไปได้ หน่อยหนึ่งนะครับ คือหยุดหยุดการเกิดสนิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ